กินของลดราคาค่ะ เดี๋ยว23จะรีวิวดูว่า เป็นยังไงนะคะ ก็จะมีแซลมอนย่าง หรือลมควันก็ไม่รู้แหละนะอ่ะเดี๋ยวเปิดกัน ให้ดูน้ำจิ้มซะก่อน คือทำไมถึงเลือกกล่องนี้ เลือกเพราะน้ำจิ้มทุกคนดูเฮ้ยเลิศมาก เดี๋ยวราดเลยดีกว่าเนาะราดเลยหรือยังไง ให้ดูนะ สุดยอด ซีฟู้ดคือซีฟู้ด แซ่บ เปรี้ยวแบบสะใจ เนื้อก็คือแบบ เนื้อแซลมอนยังดีอยู่เลยนะคะ ขนาดแบบเป็นอาหารที่ลดราคาแล้วนะ ชุ่มฉ่ำ ติดนิดนึงนะคะ ไม่มีหัวไชเท้า ควรจะมีหัวไชเท้านะ ใช่ไหม อันนี้เป็นหนังย่างของแซลมอน เราก็จะกินกับ โหน้ำจิ้มซีฟู้ดให้น้อยไปนะ อร่อย อร่อยค่ะทุกคน อาหารลดราคาก็ไม่แย่ค่ะ แต่ถ้าดึกกว่านี้เขาก็จะลดเยอะกว่านี้นะ แต่ไหม ใส่วาซาบิไหม มาค่ะ วาซาบิ แต่วาซาบิก็ไม่ได้ใส่เยอะมาก ซอสเค็มไปหน่อยนะ ก็ไม่ วาซาบิไม่ได้เผ็ดมากทุกคนธรรมดา แซ่บ กินของลดราคาค่ะ